ทุกคนเตรียมตัวกราบพระค่ะ
ทบทวนหัวใจ เมื่อได้กลิ่นไอธรรมะโชยมา ลมพัดเสียงธรรมนำพาหยุดกายาฟังเทศนาธรรม ท่านว่าด้วย
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ พาหุง สหัสสมาธินิมมิตสาหุทันตัง ทีเมฆลังอุทิตโพราชเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ทุกคนเตรียมตัวเดินจงกรมค่ะ โยกหนอ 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 มาหนอ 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 ถึงหนอ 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 โยกหนอ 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 มาหนอ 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 ถึงหนอ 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 ยืนหนอ ยืนหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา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  ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ
ก้าวสุดท้ายค่ะ
ขวา ย่างหนอ ยืนหนอ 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 กราบหนอ กราบหนอหนึ่ง กราบหนอ กราบหนอสอง กราบหนอ กราบหนอสาม ยืนหนอ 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 ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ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  ซ้ายย่างหนอ
ก้าวสุดท้ายค่ะ
ขวาย่างหนอ ยืนหนอ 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 กราบหนอ กราบหนอหนึ่ง กราบหนอ กราบหนอสอง กราบหนอ กราบหนอสาม ยืนหนอ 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 ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ยังหนอ ซ้ายยังหนอ ขวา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 ยังหนอ
ท่าสุดท้ายค่ะ
ซ้ายยังหนอ ยืนหนอ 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 กราบหนอ กราบหนอหนึ่ง กราบหนอ กราบหนอสอง กราบหนอ กราบหนอสาม ยืนหนอ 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 ซ้ายยังหนอ ขวายังหนอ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  ซ้ายยังหนอ ซ้ายยังหนอ ซ้ายยังหนอ
ท่าสุดท้ายค่ะ
ซ้ายยังหนอ ยืนหนอ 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 กราบหนอ กราบหนอหนึ่ง กราบหนอ กราบหนอสอง กราบหนอ กราบหนอสาม ยืนหนอ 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 ออกหนอ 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 ลงหนอ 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 ถึงหนอ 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 ออกหนอ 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 ลงหนอ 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 ถึงหนอ ถึงหนอ ถึงหนอ
ทุกคนกลับเข้าที่ค่ะ ทุกคนเตรียมตัวนั่งสมาธิค่ะ
โยกหนอ โยกหนอ มาหนอ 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 ถึงหนอ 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 โยกหนอ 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 มาหนอ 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 ถึงหนอ ถึงหนอ ถึงหนอ
ทบทวนหัวใจ เมื่อได้กลิ่นไอธรรมะโชยมา ลมพัดเสียงธรรมนำพาหยุดกายาฟังเทศนาธรรม ท่านว่าด้วยศีลห้านับเป็นทางเดินเลี่ยงพ้นกรรม ห้าข้อส่งต่อจดจำแสนเลิศล้ำลดพระธรรมนำพา ทานศีลภาวนาท่านสอนคือทางพ้นทุกข์ ให้พ้นจากอบายมุขจะพบความสุขที่หัวใจ หาข้อท่านสอนห้ามห้ามฆ่าสัตว์ลักทรัพย์นอกใจ พูดปดส่อเสียทิ้งไปงดให้ได้สุรายาเมา ปาณาติปาตาเวรมณี อทินนา ทานา เวรมณี กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี มุสาวาทา เวรมณี สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชะชะระเรา ชะระชะระชะ ชะชะระเรา ชะระชะระชะดาว ศีลห้าประการคือเบญจศีล ช่วยชุบชีวิต ให้เดินอาถรรพ์ท่องจำให้ขึ้นใจจดจำเอาไว้ให้นานนานศีลห้าประการจดจำเอาไว้นะคนดี ปานาติปาตาเวรมณี อทินนาทานา เวรมณี กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี มุสาวาทา เวรมณี สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ท่องจำให้ขึ้นใจ จดจำเอาไว้นะคนดี
ทุกคนค่อยๆคลายออกจากสมาธิค่ะ
โยกหนอ โยกหนอ ออกหนอ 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 ถึงหนอ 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 โยกหนอ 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 ออกหนอ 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 ถึงหนอ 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 ทุกคนเปลี่ยนท่านั่งเป็นท่านั่งพับเพียบค่ะ กล่าวบทแผ่เมตตาพร้อมกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปาริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังโน ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขเถิด สุทินนัง วาตเมธานัง อาสวัคยาวหัง นิพพานะปัจจโยโหตุ ขอให้ทานของข้าพเจ้า อันให้ดีแล้วหนอ จงนำมาซึ่งความสิ้นไป แห่งอาสวะกิเลส จงเป็นปัจจัยแก่พระนิพพาน พ่อครูแม่ครูคะ ลูกขออโหสิกรรม กรรมใดที่ลูกได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ไม่ว่าจะเป็นทางกาย วาจา หรือใจ ลูกขออโหสิกรรม ลูกขอสัญญาว่าจะตั้งใจเป็นคนดี ขอพ่อครูแม่ครู ลูกขอให้พ่อครูแม่ครูรักและเมตตาลูกให้มากๆ กราบ
ท่องจำให้ขึ้นใจ จดจำเอาไว้นะคนดี